ไปกันที่สนามกีฬากลางจังหวัดอุทัยธานีครับท่านผู้ชมศึกไทยลีกสองนัดที่ ยี่สิบเก้า ของฤดูกาลนี้นะครับเชียงใหม่ เอฟ ซี ออกนอกบ้านอีกครั้งนึงนะครับมาเยือนทางด้านของลูกพระชนกจักรีอุทัยธานี เอฟ ซี ครับ สิบเอ็ด คนแรกของเชียงใหม่วันนี้ยังไม่มีอธิบดีเอติรัตน์แล้วก็อธิบิสุขช่วยที่ยังไม่สมบูรณ์นะครับเกมแรกเจอกันที่บ้านเชียงใหม่เนี่ยพยัคฆ์ล้านนาชนะมา สามศูนย์ เริ่มเกมมาเจ้าถิ่นทักทายก่อนนะครับคืนกลับหลังมาโดยไดอิกินะครับแต่ว่าไม่ได้ยิงนะครับเรายังช่วยกันซ้อนเอาไว้ โอกาสของเชียงใหม่นะครับลูกเตะมุมลูกนี้อู้หู เอกลักษณ์ลุงนามแล้วครับยิงลูกนี้ข้ามคานไปครับแหมไม่ได้ เอาละครับยูกิบัมบะบัมบะไหลมาแบร์นาโดเปิดลูกนี้เรียวแล้วครับมาเข้าไม่ทันนะครับพยายามจะตามเข้ามาที่เสาไกลครับขาสั้นไปนิดนึง เชียงใหม่เดินเกมรุกค่อนข้างดีนะครับวันนี้มีเดชโยนเข้ามาแบร์นาโดแหละครับโอ้โหต้องพุ่งมงนะครับบอลมันก็ออกหลังไป ไม่ทันครับลูกนี้ ฟรีคิกของเจ้าถิ่นนะครับ ยิงลูกนี้ปัดไว้ได้จะซ้ำก็ไม่ได้ผู้ตัดสินเป่าไปแล้วครับลูกยิงของภัทรพลนะครับ เอาละครับท้ายครึ่งแรกเชียงใหม่มาได้ประตูขึ้นนำลูกนี้ครับโอ้โหนาทีสี่สิบสองครับเจ้าเจมส์ครับวิงแบ็กซ้ายอภิสิทธิ์โสรดาครับ กดลูกนี้เข้าไปแล้วครับดูภาพช้าณัฐภูมิมายาจ่ายมาครับแตะด้วยซ้ายข้างหน้าแล้วแทงเลยครับเสียบสามเหลี่ยมเข้าไป หนึ่งศูนย์ ครับเชียงใหม่ เอฟ ซี ขึ้นนำจากผู้เล่นริมเส้นฝั่งซ้ายครับ โอ้โห เอาจนได้ครับเชียงใหม่ เอฟ ซี ฟรีคิกของเจ้าถิ่นนะครับยิงลูกนี้โอ้โหต้องพุ่งปัดออกหลังไปเลยครับยิงค่อนข้างแรงนะครับวันชาติชูสง กดเต็มๆเลยครับลูกนี้มา ผู้ตัดสินเป่าจบ สี่สิบห้า นาทีแรกนะครับเชียงใหม่ เอฟ ซี ขึ้นนำเจ้าถิ่นอุทัยธานี เอฟ ซี ไปก่อนนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วก็เป็นประตูแรกของอภิสิทธิ์โสรดาในฤดูกาลนี้ด้วย ในครึ่งหลังเนี่ยเชียงใหม่ เอฟ ซี เปลี่ยนตัวนะครับ กรพัฒน์นาดีจันทร์นั้นเจ็บไม่ไหวนะครับแล้วก็เป็นเบญจตุรงค์สมากรที่ลงมาแทน เจ้าถิ่นได้มงลูกนี้ไม่ตรงกรอบนะครับก็เป็นพีมวิทย์ที่เปลี่ยนตัวลงมาในครึ่งหลัง พินโยเปิดเข้ามาลูกนี้มาเข้าไม่ทันนะครับแบร์นาโด ครึ่งหลังเจ้าถิ่นเปิดเกมแรกเลยนะครับต้องการตีเสมอลากเข้ามาครับไดอิกิลองยิงลูกนี้จตุรงค์ มายังปัดไว้ได้แล้วมีเดชเคลียร์ทิ้งออกไปแล้วเป็นเราที่ได้ฟาวล์นะครับ เจ้าถิ่นลุยต่อเนื่องเลยครับ ลากลูกนี้ยาวไปแล้วแล้วครับเป็นลูกฟาวล์ครับภัทรพลก็รีบขอโทษเลยนะครับ จตุรงค์ลงมานี่ก็ช่วยทีมหลายครั้งเหมือนกันบัมบะเปิดตรงนี้อู้หู เรียวพุ่งมงเลยครับแต่ว่าพิสารดอกไม้แก้วครับปัดอย่างเหลือเชื่อ บะบะ บะบะไหลมาอภิสิทธิ์โสรดาเปิดลูกนี้สมยศแปะด้วยซ้ายโอ้โหไม่ตรงกรอบนี่เปลี่ยนตัวลงมาแทนณัฐภูมิมายาที่เจ็บนะครับ มาเกือบเป็นฮีโร่ ยิงลูกนี้ต้องปัดออกหลังไปแล้วครับมา ลูกยิงของอีเดฟานดอเลาะครับกดด้วยซ้ายจตุรงค์นะครับพุ่งปัด มาอีกแล้วครับเจ้าถิ่น เปิดเรียดเข้ามาสกัดไม่ได้โดยบีเดชครับโอ้โหลูกนี้ช่วยเชียงใหม่เอาไว้แล้วครับโอ้โห เอาละครับเจ้าถิ่นขึ้นริมเส้นโยนมาพุ่งมงก็ข้ามคานอีกแล้วครับไดกิโคโนมุระ ทดเจ็บครับแบร์นาโดลากมาแล้วไหลลูกนี้ณัฐชัยศรีสุวรรณตัวสำรองครับณัฐชัยยิงเลยครับเรียบร้อยครับโอ้โห สุดสวยเลยครับ เจ้าหมูบินครับณัฐชัยศรีสุวรรณ เป็น super sub เลยครับลูกนี้คือทดออกมาสองนาทีทำได้นี่ทำให้ทีมเล่นสบายขึ้นเยอะต้องชมแบร์นาโดครับที่ดึงมาแล้วไหลลูกนี้ ค่อนข้างไกลนะครับณัฐชัยตัดสินใจยิงเลยแล้วทำได้ดีนะครับ บอลมัน ฮุกแล้วเสียบใต้คานเข้าไปเลยแหละครับมา โอ้โห สุดๆเลยครับประตูที่เจ็ดของณัฐชัยศรีสุวรรณในฤดูกาลนี้ สำคัญครับลูกนี้มาได้ในท้ายเกมด้วยสุดท้ายก็หมดเวลาการแข่งขันครับเชียงใหม่ เอฟ ซี หลังจากที่ไม่ชนะนอกบ้านมาห้าเกมติดวันนี้ก็ปลดล็อกได้แล้วนะครับเอาชนะอุทัยธานี เอฟ ซี ไปสองประตูต่อศูนย์ครับเก็บสามแต้มล้ำค่าเอาไว้ได้สำหรับเกมนัดต่อไปเชียงใหม่ เอฟ ซี จะกลับไปเล่นในบ้านวันพุธที่จะถึงนี้นะครับเปิดบ้านทำล้านนาดาร์บี้รับการมาเยือนของลำปาง เอฟ ซี แข่งขันในเวลา สิบแปดนาฬิกาครับ